ดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตผ้าทอเหล่าข้างบ้านไร่กันครับ นี่เรา ค่อยๆ ค่อยๆคลายออก นี่ขี้ผ้าออกก่อน นี่ อันนี้ลายผ้าที่เสร็จแล้วนะครับ นี่ตีนเนาะ
ครับ พื้นตีนอะ
เหยียบใจ <coughs> พื้นตีนนี่กี่เซนนะครับ
เจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้วครึ่ง
เจ็ดนิ้วครึ่ง มีลาย อันนี้เรียกอะไรครับ
ดอกโตนะ
อันนี้ดอกตัว ดอกตัวนี้กี่เซนนะ
ไม่รู้
เนี่ยทั้งหมดกว้าง
ไม่รู้ไม่ได้วัด ตั้งแต่ตีนฮอตเนี้ยไอ้ แปดสิบเซน
ตั้งแต่
อืม
ตีนตีตรงนี้
ตัวนี้
ถึง
ตัวนี้
ถึงข้างล่างนี่ แปดสิบเซน อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ผ้าดอกดาว
ดอกดาวอืมพอเต็มตัวนะไม่รู้แต่แต่ไปเจอ
ผ้า ผ้าทอเต็มตัวหรือว่าผ้าดอกดาว ลายลายดอกดาวก็จะเป็นอย่างนี้ วันนี้มาอัปเดตเสร็จแล้วนะครับทั้งสองผืน
ดอกตีน
สองชิ้นชิ้นประกบคู่กัน ถ้าใครสนใจก็ สั่งได้นะครับ นี้ ข้างล่าง ถ้าสนใจก็สั่งได้ทาง Facebook หรือไม่ก็ ทาง YouTube ได้ทั้งสองช่องทางนะครับ ทาง Facebook ก็ทางช่องสถาพร เมธสาร ชื่อสถาพรเมธสาร ทาง YouTube ก็ สั่งได้ทางนี้เลยครับ ทักแชท ทักทาง Facebook มาได้เลย ข้างล่างนี้ก็จะเป็น ทางตีนนะครับ ทางตีน ลาย ข้างบนก็จะเป็นตัว ตัวจะเป็นดอกดาว สนใจก็ทักมาทาง YouTube ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะ ทอให้ครับ วันนี้ก็เอาผ้าทอ มือเราข้างมาอัปเดตให้ชมกัน เท่านี้นะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อได้ครับ ราคาไม่แพงครับ ผ้าทอมือสวยๆ สามารถสั่งกับแม่ค้าได้โดยตรงนะครับ และจะเอามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ผ้าไหมเราก็มีนะครับ เดี๋ยวได้ได้ทอทอ เดี๋ยวเราจะมา ลงคลิป ให้ชมกันครับ ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ